ท่านผู้ชมครับรู้จักหมูเด้งไหมครับต้องบอกว่าล่าสุดหมูเด้งก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปติดตามข่าวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ในขณะนี้นั่นคือเรื่องราวของเจ้าหมูเด้งครับหรือว่าเจ้าฮิปโปโปเตมัสแคระที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีต้นแบบมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราครับสำหรับเจ้าหมูเด้งที่เป็นฮิปโปโปเตมัสแคระเพศเมียที่อาศัยอยู่ในสถานรับเลี้ยงสัตว์ชื่อดังของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งกำลังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองอย่างมากในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อเพจของสถานที่แห่งนี้ได้แชร์เป็นรูปภาพของเจ้าหมูเด้งที่มีปฏิกิริยาน่าสนใจนะครับจนมีผู้คนเนี่ยเข้ามาโหวตถึงการตั้งชื่อหมูเด้งนั้นอย่างคึกคักมากถึง สองหมื่น คนด้วยกันและชื่อที่ได้รับการเลือกก็คือเจ้าหมูเด้งนี่แหละครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ได้เกิดข้อโต้แย้งเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ครับเมื่อกลุ่มกลุ่มหนึ่งได้มีการแชร์เป็นรูปภาพที่มีการแกะสลักที่บริเวณกำแพงของโบราณสถานแห่งหนึ่งพร้อมอ้างว่าเจ้าหมูเด้งนั้นมีต้นกำเนิดนะครับหรือว่าต้นแบบมาจากสถานที่ที่นั้นโดยบอกว่ารูปต้นแบบเนี่ยน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีซึ่งเรื่องนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ครับหลายๆคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นส่วนใหญ่ออกแนวไม่พอใจรวมถึงมีคำถามที่สนใจว่ารูปภาพนี้มีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าขณะนี้เจ้าหมูเด้งนั้นได้รับความนิยมอย่างมากจนมีหลายที่นำเจ้าหมูเด้งไปสร้างเป็นของที่ระลึกรวมไปถึงมีร้านเบเกอรี่ชื่อดังหลายร้านด้วยกันครับที่นำเจ้าหมูเด้งไปสร้างเป็นขนมหรือแม้กระทั่งเค้กก็มีมาแล้วยังไม่พอนะครับเจ้าหมูเด้งนั้นดังไกลจากไทยไปถึงญี่ปุ่นเพราะในโลกออนไลน์ของญี่ปุ่นเองก็มีการพูดถึงเรื่องราวของเจ้าหมูเด้งนี้เช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าทางสถานที่รับเลี้ยงสัตว์ดังกล่าวนั้นยังได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อรักษาความปลอดภัยจากผู้ก่อกวนหรือผู้ไม่หวังดีที่อาจจะเข้าไปทำร้ายเจ้าหมูเด้งและเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมอีกด้วยฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับว่าเจ้าหมูเด้งนั้นจะเป็นอนุสาวรีย์ของสัตว์ที่สร้างความสนใจหรือมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากมายในขณะนี้ในขณะเดียวกันก็ไม่พลาดที่จะแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศทั้งนี้ก็ต้องมาดูต่อนะครับว่าจากการที่มีการแชร์ภาพการแกะสลักที่บริเวณโบราณสถานแห่งหนึ่งนั้นมันจะมีเค้าโครงเป็นไปได้หรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและความคิดความเห็นของท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยหากชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ